เฮ้ยนายเราทำอะไรหน่อยดิเติม Robux ร้านไหนคุ้มสุดละเพื่อน บอกให้โง่สิเก็บไว้เติมเองดีกว่าไปละเฮ้ยเดี๋ยว
รีบไปเดี๋ยวไม่ทันรีบไปเร็วรีบไปรีบ
เธอเขารีบไปไหนกันเหรอ
ก็ไปซื้อ Robux ไงเล่า ตอนนี้ได้บัคอยู่ที่ rate 6เว็บเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบ ID Pass และระบบกลุ่ม สนใจซื้อ ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปนะ
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่พี่กันอีกแล้วนะครับ The Bestevil และการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Shinobi Life 2 นะครับวันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานั่นก็คืออัปเดตฮาโลวีนนั่นเองครับผมเทศกาลฮาโลวีนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับก็จะเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับพวกปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกมาใช่ไหมแล้วก็จะออกแนวหลอนๆแนวออกแบบปีศาจแมงมุมอะไรพวกนี้ฟักทองมีเขาเรียกอะไรเป็นจัตสุอันใหม่นะครับเข้ามาด้วยแล้วก็มีอัปเดตที่เราสามารถแต่งซาซูโนโอของเรานะครับได้แบบอย่างอิสระได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวซาซูโนโอนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับซึ่งเป็นการใช้ skill ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีซาซูโนโอเพิ่มเข้ามา3ตัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับก็คือตัวแรกจะเป็นดาบเดียวคุณผู้ชมครับบอกก่อนนะตัวแรกจะเป็นดาบเดียวตัวที่2นะครับจะเป็น2ดาบนะครับซึ่งตัวที่3นะครับก็จะเป็นธนูนั่นเองครับผมทั้ง3ตัวนะครับ skill มันจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันคือตัวเดียวกันแต่เราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> แล้ววิธีการที่เราจะไปเปลี่ยนอาวุธหรือว่าตกแต่งซาซูโนโอของเราเนี่ยให้มันมีสีสันหลากหลายสวยงามเนี่ยเปลี่ยนยังไงแต่งยังไงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับมันจะมี NPC อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับให้เราทำการมาที่โคโนฮะก่อนนะครับสำหรับเมืองอื่นนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับแต่สำหรับที่โคโนฮะนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับผมมาเลยครับให้เราไปที่บ้านของโฮคังเงะนะครับนี่ครับ เป็นสำนักงานโฮคังเงะนะครับแล้วก็ไปทางด้านซ้ายครับเลี้ยวมานะครับ คุณผู้ชมเห็นแดงๆนั่นไหมตรงนั้นเลยครับผมไปปุ๊บนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหินศิลาของอุจิฮะนะครับเป็นตระกูลอุจิฮะนะครับเราสามารถตกแต่งซูซาโนโอนะครับของเราได้อย่างแบบ easy เลยครับคุณผู้ชมครับเลือกทรงผมได้เลือกชุดเกราะได้แล้วก็เลือกสีของดวงตาได้เลือกสีของซูซาโนโอได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันทำยังไงแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ซูซาโนโอทุกตัวนะที่จะสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้นะครับตอนนี้นะครับมีเพียงแค่ของซาสึเกะเท่านั้นนะครับเนี่ยเหมือนสัญลักษณ์มันขึ้นเป็น เนตรวงแหวนของซาสึเกะใช่ไหมเราก็ต้องเอาเนตรวงแหวนของซาสึเกะนะครับมาใส่นะครับใส่ตรงที่โหมดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดไปได้เลยครับผม มันก็จะให้เราเนี่ยทำการตกแต่งได้คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือตัวอย่างของซูซาโนโอแล้วที่ผ่านการแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสายนักธนูนะครับเดี๋ยวผมขอออกใหม่ก่อนนะครับเหมือนว่าเวลาเราหันหน้าไปทางไหนนะครับมุมมองมันก็จะไปทางนั้นนะครับผมขอหันไปทางนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นแบบอย่างชัดเจนนะครับ ป๊าบนี่ครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นนักธนูคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับ ด้านบนสุดอ่ะก็จะเป็นเรื่องของหมวกเรื่องของทรงผมนะครับนี่ครับเราจะแต่งให้เป็นซูเปอร์ไซย่ายังไงก็ได้นะเห็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือซูซาโนะโอแบบเขาเรียกอะไรผม dreadlock นะครับ นี่อันนี้แบบนี้ผมชอบครับแบบนี้ผมชอบมากเลยครับเป็นหัวแบบแหลมๆขึ้นข้างบนหน่อยนะครับแล้วก็ปุ๊บอันนี้ก็เป็น dreadlock แบบยิ่งกว่านะครับคุณผู้ชมครับใครชอบแต่งทรงผมแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีแบบมีเป็นผ้าอะไรอยู่ด้านหลังด้วยนะครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับมันเป็นวิญญาณนะครับโอเคผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็ส่วนของเกราะนะครับแล้วก็เลือกได้เห็นไหมก็จะมีแบบกว้างๆไหล่กว้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบท้วมๆก็มีนะเห็นไหมเป็นชั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะนี่เราแต่งซูซาโนะได้แบบอิสระเลยนะครับ <laughs> คือปกติแล้วอ่ะทุกคนในตระกูลอุจิฮะเขาจะมีซูซาโนะโอใช่ไหมเวลาถึงในระดับหนึ่งที่ใช้ในดวงแหวนได้โหดอ่ะคุณผู้ชมครับ แล้วซูซาโนะโอเนี่ยเราแบบกำหนดไม่ได้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจินตนาการมาเองหรือเปล่านะครับเหมือนมันถูกกำหนดมาแล้วอะว่าจะให้มันแบบรูปร่างยังไงนะครับแต่อันนี้นะครับเหมือนเรากำหนดเองได้เลยนะครับก็แต่งไปนะครับผมขอเป็น เสื้อนี้แล้วกันนะครับดูเท่มากนะครับเสื้อนี้นะครับโอเคมีแหลมๆขึ้นด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น accessory นะครับ accessory เนี่ยผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่รู้สึกว่ามันจะมีแขนนะครับยื่นออกมาอีกแขนนึงนะครับ <laughs> เป็นแขนเพิ่มอ่ะ เนี่ยดูให้ดีนะครับเนี่ยตอนแรกคือเป็นแขนเดียวใช่ไหมแล้วทีนี้ผมกดเป็น accessory เพิ่มเข้าไปนะครับเห็นไหมมันจะมีแขนเพิ่มเป็นแขนต่อเข้ามานะครับก็งงเหมือนกันนะว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะครับดูแบบแปลกๆมากเลยนะครับ <laughs> เหมือนมี3แขนอ่ะ ดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมืดครับท้องฟ้ามืดนะครับโอ้โหสีแบบโคตรชัดเลยครับตอนนี้นะ และก็นะครับมี accessory แล้วใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนสีดวงตาได้ด้วยคุณผู้ชมครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการเปลี่ยนสีนะครับมันต้องใช้ spin ด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วใครมาตรงนี้แล้วนะครับ อย่ากดมั่วนะครับ ดู spin ของคุณให้ดีนะครับว่า spin คุณเหลือเท่าไหร่เนี่ยเพราะมันใช้ spin 1ครั้งต่อการสุ่ม1ครั้งนะครับเนี่ยเหมือนเราเปลี่ยนสีตาใช่ไหมก็จะใช้ไป1 spin นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีของตัวด้วยนะครับก็จะใช้ไป1 spin อีกเช่นกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องขอ test ไป1ครั้งแล้วกันนะพอดีว่าผมยืม ID ของน้องเข้ามารีวิวนะครับขอ test 1ครั้งนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยเปลี่ยนสีตัวโอ้ยคุณผู้ชมครับใช้ไม่ได้ว่ะรู้สึกว่าโอ้โหต้องใช้ spin หลาย spin นะเนี่ยในการแบบสุ่ม1ครั้งนะครับอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่านะครับผมรู้แล้วแหละว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนตรงนี้ครับผมอันนี้คือสีตัวนะครับส่วนด้านบนเป็นสีตานะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับส่วนอาวุธนะครับเปลี่ยนด้านล่างครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะ weapon นะครับเมื่อกี้เป็นธนูใช่ไหมอันนี้เป็นดาบคู่ครับ ส่วนอันนี้เป็นธนูอันนี้เป็นดาบเดียวนะครับเป็นดาบเดียวเหมือนตอนแรกนะครับดาบเดียว ดาบคู่แล้วก็ธนูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอรีวิวดาบเดียวก่อนแล้วกันนะครับว่า skill มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับก็วิธีการที่เราจะเรียกซูซาโนะโอที่แบบเต็มยศขนาดนั้นออกมาได้นะครับของเนตรซาสึเกะนะครับคุณผู้ชมต้องทำการไปเก็บค่า mastery นะครับให้ครบ 1,300 ก่อนนะครับตอนนี้น้องเขาเก็บมาจนครบแล้วนะครับผมให้ดูนะครับนี่คือเนตรของซาสึเกะนะครับเห็นไหมก็จะเลเวล 1,300 นะครับตอนแรกรู้สึกว่าจะเป็น 1,000 หรือเปล่าน่าจะ 1,000 นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็น 1,300 แล้วนะครับเราสามารถ ใช้ stage ต่อไปได้นั่นเองครับผมตอนแรกมีกี่ stage ใครจำได้บ้างนะครับเดี๋ยวพี่ลองกดดูนะครับ อันนี้ stage ที่2ป้าบใช่ไหม stage ที่3ครับ stage ที่4ครับ stage ที่5ครับ stage ที่6ครับเป็นไงครับ stage ที่7ไม่มีนะครับรู้สึกว่าจะเป็น stage ที่6นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมจะใช้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมก็จะเป็นซูซาโนะโอที่เราแบบได้ทำการตกแต่งมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับเอ๊ะเห็นไหมเท่ไหมเท่ไหม เท่ดีครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนก็มาดูนะครับเพื่อนก็มาดูสงสัยไงเฮ้ยเดี๋ยวห้าววะห้าววะ skill ก็มีด้วยคุณผู้ชมครับ นี่ครับอันนี้คือเทวีสุริยานะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการโจมตีปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นการใช้ดาบของซูซาโนะโอนะครับตีเข้าไปนะครับรู้สึกว่าก็จะคล้ายๆกับของอิตาจิเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมคือปกติมันจะเป็นตัวขี้ก้างเว้ยเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตั้งแต่แรกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เห็นแบบเต็มตัวเต็มยศเหมือนของอิตาจิก็ต้องเป็น stage ที่6นะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับผมนี่ครับ ส่วน skill นะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับคลิกขวา C คลิกขวา C ผมขอดูก่อนนะ คลิกขวา C จะเป็นเทวีสุริยาครับผู้ชมครับเฮ้ยของเพื่อนก็มีว่ะของเพื่อนก็มีว่ะแต่เพื่อนก็ใช้ดาบคู่ว่ะผู้ชมครับดูดิ เทวีสุริยาเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมใช้ skill Q ให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือ skill Q นะครับเป็นไง จำไม่ดีนะครับเมื่อกี้คือของดาบเดียวนะครับเป็นการฟันแบบ ประมาณ3 step อะ3จังหวะคุณผู้ชมครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวใช้อีกรอบแล้วกันนะครับเผื่อแบบเห็นไม่ชัดนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมใช้ได้รัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับรู้สึกว่าจะไม่รัวนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้นะครับโอเคครับอันนี้คือ skill ของ ดาบเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูของ skill ของดาบคู่นะครับว่าจะอลังการสักแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมเอาดาบคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องเปิดเนตรใหม่นะครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเป็น stage ที่6ครับป้าบครับนี่ครับเห็นไหมตอนนี้ซูซาโนะโอของผมมีเป็นดาบคู่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการโจมตีดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับ 14,000 คุณผู้ชมครับ damage เท่าของอิตาจิเลยนะครับนี่เห็นไหมพี่กับน้องก็ต้องมาระดับเดียวกันได้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับเห็นไหมเนี่ยโคตรเท่ครับแต่ของพี่ตกแต่งไม่ได้ครับของน้องตกแต่งได้ครับผม นี่ครับส่วน skill แล้วเดี๋ยวผมใช้ดูเลยครับสำหรับกดคลิกขวา C แล้วจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นเทวีสุริยาเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนะครับเป็นการกด Q ครับผม นี่เป็นไงคุณผู้ชมครับเฮ้ยคุณผู้ชมดู damage ดิเมื่อกี้เห็นไหม แรงไหมแรงดีครับกด Q ครับ 21,002 ครั้งถูกต้องไหมคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหม 21,002 ครั้งนะครับ2ฮิตนะครับก็คือดาบ2ข้างนั่นเองครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับผมตีตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้มาโดนด้วยนะครับคือระยะของดาบอ่ะมันไกลมากนะเว้ยมันกว้างคุณผู้ชมครับมันยาวไงเมื่อกี้ผมตีไม้ท่อนนี้ไปโดนท่อนนู้นด้วยคุณผู้ชมสังเกตด้วยดีนะครับ นู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมโดนคนแล้วก็โดนท่อนไม้ด้วยนะครับเห็นไหมโคตรยาวเลยนะครับระยะ skill ของซูซาโนะโอ2ดาบนะครับ โอเคส่วนต่อไปนะครับจะเป็นอันสุดท้ายแล้วครับผมเป็นอาวุธธนูนะครับซูซาโนะโอที่สามารถใช้ธนูได้นั่นเองครับผมรู้สึกว่าจะเป็นของซูซาโนะโอของ รุ่นบรรพบุรุษของพวกนี้แล้วอ่ะบรรพบุรุษของซาสึเกะอ่ะรู้สึกว่าจะชื่อว่าอาชูล่าอะไรหรือเปล่าสักอย่างนะครับเป็นลูกของเซียนหกนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครจำได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ เจี๊ยบนี่อันนี้ก็จะเป็นธนูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับว่าธนูจะ damage แรงสักเท่าไหร่กันเชียวเลยครับเดี๋ยวผมขอเรียกเนตรออกมาก่อนแล้วกันนะครับป้าบ stage ที่6ครับผม ปั๊บนี่ครับเป็น stage ที่6แล้วนะครับ เวลาบล็อกนะครับก็จะเป็นการเรียกนี่ครับเป็นธนูออกมาบล็อกนั่นเองนะครับก็จะเท่ๆหน่อยนะเป็นสายนักธนูนะครับแล้วก็ตอนตีธรรมดาล่ะ ตีธรรมดาก็จะเอาคันธนูนะครับไล่ฟันนะครับคุณผู้ชมครับ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูนะว่าเท่ากันหรือเปล่า damage ก็เท่ากันนะครับสำหรับการโจมตีธรรมดานะครับ ส่วนการโจมตีด้วย skill Q ล่ะจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะผมจะยิงใส่คนนั้นนะ นี่คุณผู้ชมครับโอ้ยจะเป็นแบบยิงลูกธนูออกไปแล้วระเบิดนะครับอันนี้คือดูยากนะเว้ยเพราะว่าเราอยู่ใกล้ไง เดี๋ยวผมจะไปใช้แบบไกลๆแล้วกันนะครับ นี่ครับตรงนี้มีคนอยู่ที่สะพานพอดีครับเดี๋ยวผมจะยิงใส่เขานะครับ ยิงไปแล้วคุณผู้ชมครับ เราเมื่อกี้ผมดูไม่ทันหรอรู้สึกว่าจะเป็นลูกธนูออกไปใช่ไหมแต่ว่าไอ้ระเบิดเขียวๆของเราแน่นอนครับผมเดี๋ยวยิงใหม่เดี๋ยวยิงใหม่ยิงใหม่ นั่นไงไปแล้วคุณผู้ชมครับ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอไปดูที่ท่อนไม้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ damage ผมว่าน่าจะเท่าๆกันว่ะคุณผู้ชมครับแต่มันเป็นระเบิดไง นี่ครับคุณผู้ชมครับ 41,000 นะครับเป็นไงโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมคิดว่า damage ทั้ง3อันนะเท่ากันนะแต่อยู่ที่กรณีเราใช้มากกว่านะว่าเราสู้อยู่กับใครหรือว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับเหมือนดาบเดียวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับของอีตาจิครับผมก็คือไล่ฟันแล้วก็สับไปดาบแบบปุ๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมก็สร้าง damage ไปนั่นเองครับผม3จังหวะส่วนดาบคู่ก็คือทำ damage แบบพร้อมกัน2ฮิตนะครับถ้าเกิดว่าโดน2ดาบก็คือเจ็บนะครับส่วนนักธนูก็คือเราไว้สำหรับยิงระยะไกลเอาไว้ combo กับ skill นินจาอื่นๆได้เหมือนกันครับผมแบบที่ยิงไกลๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับด้านนอกนะครับอันนี้คือเวลาเราจะยิงใส่ศัตรูใช่ไหมแล้วก็เล็งไปครับแล้วก็ยิงไปเลยปุ้มนะครับโดนไป 41,000 คุณผู้ชมครับโคตรแรงเนี่ยครับ monster อาจจะตายแล้วก็อาจจะแบบเป็น combo อื่นได้ด้วยนะครับเหมือนเราจะใช้เหมือนเราเปิดด้วย skill ซาซูโนโอยิงธนูนะครับยิงไปครับปั้งนะครับแล้วก็เราก็ต่อด้วย skill กระสุนวงจักรของรุ่นที่4อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ ปาดาวกระจายไปเสริมทัพนะครับป้าแบบนี้แล้วก็เข้าไปตีก็ได้เหมือนกันนะครับผู้ชมครับเห็นไหมตายเลยเนี่ย <laughs> ห้าวเหรอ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 ห้าวใช่ไหมห้าวใช่ไหมห้าวก็ต้องเจออย่างนี้ยิงธนูใส่ป้างเข้าไป โดนไหมเนี่ยอุ้ยเลยครับเลยครับคุณผู้ชมครับมันเลยครับมันเลยมันเลยตีครับอุ้ยตีธรรมดาก็แรงนะเนี่ยแล้วก็ยิงธนูสวนครับ ยิงธนูเอ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ใช่เลยไม่ใช่ห้าวใช่ไหมห้าวใช่ไหมยิงธนูใส่ป้างเข้าไปโดนไป40,000คุณผู้ชมครับคือ cooldown มันไวด้วยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยสำหรับสายนักธนูผมว่าน่าจะโกงที่สุดแล้วแหละในบรรดาอาวุธที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับ เอ้ยฆ่าตัวตายคุณผู้ชมครับ <laughs> คือมันแรงมากถึงกับแบบ เพื่อนต้อง reset ตัวกันเลยทีเดียวอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ใครชอบนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเบดี้วิวไปแล้วจ้าบ๊ายบายวู้ฮู้อันนี้คือซูซาโนโอที่ยิงธนูได้โคตรเท่นะครับใครอยากได้สีอะไรก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงใส่เพื่อนนะครับ ยิงไปแล้วเปี้ยงคุณผู้ชมครับโอ้โหยิงโคตรไกลเลยครับแม่งโอ้ยแล้ว cooldown เร็วอีกต่างหากโคตรเทพเลยไอ้บ้าเอ้ย